บอลนะคะ
นี่ อีหลาน้อยครับ ตอนนี้อยู่ตึกแกรมมี่ครับ รายการ คุยแซบโชว์นะครับ กำลังแต่งหน้าเต็มตัวครับ วันนี้พี่แองจี้มาดูแลแทนพี่หมอนอิงนะครับ
พี่มันเองไม่สบายค่ะวันนี้
หมอนอิงไม่สบายโดนแอร์ไม่ได้
ทนแอร์ไม่ได้ ไอทั้งคืนเลย
ครับ โอ้ยตะคันคอแห้ง
ที่สุด
อุ๋งอิ๋งเอาน้ำอะไรไหมลูก
เอาน้ำไม่เย็นน้ำไม่เย็นน้ำเปล่าเอาน้ำเปล่าไม่เย็น
คือบิกกี้ ฮะ เฮ้ยคือบิกกี้วะ ก็โชว์นั่งอยู่ข้างๆ วันนี้เพิ่นก็เป็นคุยลุยกันมื้อนี้
ไผ่
เห็นไหม
นอนอิ่ม
อืม
นอนอิ่มเด้
ฮะ
นอนอิ่ม นอนอิ่มกินเผาดู
โอ้โหไรโอ้ย รถกะติดติดกับพี่น้องครับ ติดมากอโศก
เนี่ย
ติดอโศก
อยู่ไม่ถึงไม่ไม่กี่เมตรนี้เออแค่แยกอโศกนะ
อยู่แถวอโศก
ไม่ไปไหนเลย ตอนแรกว่าสินั่งวิ่ง
ไม่ต้องโชว์นิดนึงแต่ว่าแต่เดี๋ยวต้องกลับกับ
ตอนนี้ถึงห้องแต่งตัวแล้วครับ
เป็นเพื่อนเพื่อนข้างๆด้วยคุณพลอยชิตา
แต่งสงสารเพื่อนร่วมงานเหรอแม่
แต่งสงสารเพื่อนร่วมงานฝั่งนี้ด้วยแต่งโป๊ๆหน่อยเป็นเพื่อนกัน
เราหุ่นดีแล้วไงพี่เบน พี่เบนเราหุ่นดีแล้วเราต้องโชว์นิดนึงนะ
ทำไมสามีต้องมาคุมด้วยเนี่ย
ไม่ได้ใช่วันนี้
เอาอะไรอีกจ้าคุณ แปลงอะไรคะหาเอาค่ะในกระเป๋าดำค่ะ
พี่เบนคุณน้ำหวานนะทำบุญวันเสาร์เนี้ยพี่ก็จะไปเนี่ยตอนเช้าเนี่ยร้านใหม่
อุ้ยเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วเนี่ยเสาร์นี้ทำบุญแล้ว หน่อยบุญก็ไป
เขาจะเข้ารายการแล้วนะ
ว่างไหมล่ะ
นี่ในนั้นในนั้นแปลงอะไรหมายถึงว่าแปลงอะไร
นี้เหรอเอ้ยเสาร์
ในนี้
โนวันนี้วันจันทร์แม่
อ๋ออ๋อ
วันนี้
มาช่วยเซ อีอ้วนแบ่งไปก็ได้นะหนู ถ้าไม่มีอ่ะให้ได้อยู่ เอาไปเลยไปหลายๆอันเลย เอาไปไม่ใช้เลย
เช้าเดี๋ยวก่อนพี่ออกจากบ้านแปดโมงเนี้ย เขาทำบุญประมาณเก้าครึ่งแหละแต่ว่าเรา
บอกว่า
เราไปทัน
ฉันที่สี่สิบแปดครับ
พิธีกรในรายการนะครับเป็น พี่เบนพรทิตาครับ
ช่วยแหวกคุณพรชิตาให้ด้วยค่ะ
แฟนคลับอย่าเพิ่งด่านะคะ
ไม่ได้
แฟนคลับอย่าเพิ่งทัวร์ลงนะคะทัวร์ลงบ่อยบ่อย
ไม่ลงจ้า
อย่าลงนะคะ
ถูกไหมลูกสี่แปดเก้า
ไม่ถูกไหม
หรอ
ก็มันออกอะไรอ่ะ มันออก ซื้อทะเบียนรถเก้าหกนะ
ซื้อซื้ออะไรหรือเปล่า หนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งไอ้เก้าศูนย์เอาเก้าหนึ่ง
ปวดหัวไม่จะไปซื้อหวยยังไม่ได้ กินหรอกนะ บุญบาป นี่แหละทำงานเนี่ย ทำรุ่งหำค่ำเนี่ยถึงได้เงินเขาเนี่ย
ดีค่ะ
แต่แต่แต่งหน้าบอลด้วยนะคะ เอาใบสองสาม เอาเอาสองหรือสาม
ไม่ช่วยบอกไปโย
สวัสดีค่ะ
แม่แต่งหน้าบอกให้หน่อยสิ
นั่งใครบอสเหรอ
ไหนก็ไม่นอนไงนอนไม่หลับแล้ว เก้าโมงเช้าเอ้ยแปดโมงเช้าพี่บอกแล้วพี่นอนนอนไปแล้วไง ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณมากค่ะ
อ่ะลูกเอากี่ใบ
หนึ่งร้อยใบ
ได้มาห้าใบนะ
แม่อ้วนของมีไม้มีขอหน่อยนะ
ใช่ไหม
ฮะ
ผมมีสี่นะ
หรอ
แม่เอามาให้ห้าหนูต้องแบ่งให้พี่นัทหนึ่ง
อ๋อไม่เป็นไรเอาไปเลย เดี๋ยวจะไปซื้อหน้างาน
ไม่ไม่ให้นางเลยอยู่ใน
ไม่เป็นไรแม่ใบเดียวมันก็ไปคนเดียวไม่เป็นไรแม่
ไม่
ให้นางเลย
ไม่ฉันมี
จะไปกี่คน
ไม่ไม่เป็นไรเอาไปเลยไม่
ไม่ได้มาห้าใบ
สองคน
เอาสองใช่ไหม
มีผัวกับเมียจะไปกับใคร
ไม่
สองใบ
ไปกับ
ในกระเป๋า
แล้วเขาไป ไม่ไป
เผื่อจะไปซื้อรถสลอยมาขับ
บอสอ่ะ
บอสอยู่นี่บอสอยู่นี่ บอส
แต่งหน้าค่ะ
แต่งหน้า
เผื่อจะไปซื้อรถสลอยสักคันมาขับ
เออในงานเอ็กโป
ผู้ชาย
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไปซื้อมอเตอร์ไซค์พี่เป๊ค่ะ
รถสลอยสามคันจอดเรียงทะเบียน รวยเก้ารวยแปดรวยเจ็ด
ไม่ยินตอนซ่อม
ได้ค่ะ นั่งเลยค่ะ
แล้วเป็นแรปเป็นสีชมพูอะคุณปิงไงเจ้าของสยาม
ปกติต่างๆ
สยามพารากอน
เอาเอาเป็นผิว โอเค
ไม่รู้อ่ะ นี่ไง จะขอนางไปรับ
อีกสิบนาทีนะคะ
เก้า น้องนัตตี้ไปรับลิซ่า
อีกสิบที standby นะคะ
หากี่นาทีได้
ว้ายแล้วข่าวกันใหม่
นนนี่เราอย่าเพิ่งกดดันพวกฉัน
ไม่เคยกดดันใครทั้งนั้น
แฟนคลับคะมีเวลาน้อยนิดนะคะอย่าเพิ่งวีนนะคะ น้องจะสวยที่สุดค่ะวันนี้ แฟนคลับอย่าเพิ่งวีนนะคะ ชื่อสีนะคะ ไอ จี สีหน้าค่ะ
ไปฉี่รอบนึง
ไอจีแม่สีชื่ออะไรนะเออ ขอทัวร์ไปลงตรงนั้นนะคะน้องนัตตี้รับไม่ไหว
ไลฟ์สด
ไม่ไม่เป็นไม่เลย
เดี๋ยวไงตอนที่เขา on air สดฝากแชร์ในเพจด้วยนะ
ได้ต้องให้พี่โจ
ก่อน
ให้พี่โจดูเพจใหญ่
ได้ ก็ฝากเดี๋ยวตอนรายการไลฟ์สดนะครับฝากแชร์ผมฝากแชร์
ใช่ แชร์ให้ทุกช่องทาง
เดี๋ยวนะไปที่ Facebook คุณแซ่บโชว์
ต้องเรตติ้งเราต้อง
อะไรอยู่หรอ
ต้องต้องตั้งต้องตั้ง
อยู่หรอ
ฮะ
เอาไลฟ์อยู่เหรอ
ไม่ไม่ไม่ได้ไลฟ์
เพราะ
ถ่าย YouTube เหรอคะ
ดูไปหลายครั้งแล้วเผื่อจะได้กันเผื่อจะได้คิวกันถ้าไม่ไว้วันที่สี่ยังไม่รู้ว่าจะเจอกันเมื่อไหร่
เมื่อคืนเพื่อนชวนนะคะล่าสุดจะไปงานวันเกิดยีโมเมื่อคืนแบบ ดิฉันก็ชอบดูวัฒนธรรมอีซึนนะคะดิฉันชอบ
อันนี้ก็จะรอตอน
ดิฉันชอบการ dance
นะครับเดี๋ยวเข้าเพจ
บอลโลกเลย
เออนมพงนมปุ๋ยไปสุดนะ
อะไรอ่ะ
ไปดู หมอนะไปดูหมอ ไปหาหมอไม่สบายค่ะไปหาหมอ
เขาไม่จับอะไรเลย
โอเคแล้วเนาะ
อ๋อแม่แม่อ้วนถ่ายเมื่อกี้ถ่ายให้น้องเห็นมินดูเหรอ
พอแล้วเนาะ
เขาชื่ออะไรนะน้องอะไรนะ น้องโดมนี่ไงน้องเป็นช่างของน้องอุ๋งอิ๋งนะน้องโดมอะนี่แม่เขานั่งอยู่เนี่ย ใช่นี่ไงแม่เขานั่งอยู่เนี่ยแม่อ้วน วันนี้ทำเป็นสไตล์เบาๆสไตล์ลูกคุณค่ะ แฟนคลับอย่าเพิ่งด่านะคะ กลัว ต้องบอกออกตัวไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเก็บให้นะลูก
นิ่งแล้วนะครับ
เมื่อคืนอะไรไปแต่งให้ไหมไม่ได้แต่งใช่ไหม
เดี๋ยวนี้โดมไม่ค่อยได้ไปแล้ว
เอาเหรอนางอ๋อนางทำนางได้ทำกับแม่อ้วนไหมไม่ได้ทำ
ไปยังไม่ได้ท
อ๋อแม่อ้วนรับน้อยใช่ไหมล่ะ
อีเสร็จแล้วครับอีหลาหน่อยสิแล้วแล้ว
ำลูก
เหนื่อยเนาะ ไม่การตื่นเช้า
เข้าสตูแล้ว
มันจะเหมือนจะเป็นลมให้ได้เลยอะ
ยี่สิบเอ็ดคนจะตาย
อืม
ตอนนี้เขาจะเตรียมความพร้อมกันเด้อครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้กันครับแล้วคลิปตอนนี้ลาออกจาก รายการแล้วสิ
แม่ก็คือมาเอาคิวค่ำรอบ
ลงให้พี่น้องได้เบิ่งอีกครับผม
เขาอยู่แถวบ้านกะละแม